สำหรับคนที่มีความเครียดนะคะไหนใครรู้ตัวว่าเราเนี่ยเครียดเยอะบ้างอ่ะความเครียดเนี่ยนะหลายคนน่ะหมอซักประวัตินะเขาบอกไม่เครียด ไม่เครียดแต่ตรวจเลือดออกมานี่คือค่าความเครียดนี่คือพุ่งกระฉูดเลยนะเพราะฉะนั้นมันมีทั้งเครียดที่รู้ตัวและไม่รู้ตัวนะแต่ผลเลือดนั้นจะไม่หลอกเรานะคะความเครียดอะบางคนอาจจะเคยเครียดในอดีตนะแล้วก็รู้สึกว่าปัจจุบันนะสำเร็จแล้วไม่ได้เครียดแล้วเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องดูแลเรื่องนี้แต่หมออยากบอกความจริงหนึ่งว่าความเครียดนั้นมันเป็นอะไรที่สะสมมาตั้งแต่ในอดีตนะคะเป็นระยะเวลาความยาวนานรวมถึงความรุนแรงของความเครียดในครั้งนั้นๆด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังส่งผลต่อร่างกายของเราอยู่นะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่มีความเครียดเยอะ นะคะแนะนำนะให้มาตรวจได้ปกติเนี่ยหมอก็จะตรวจฮอร์โมนที่เกี่ยวกับเรื่องของความเครียดนะมีหลากหลายตัวนะไม่ว่าจะเป็นพวกคอร์ติซอลใช่ไหม DHEAS เนี่ยมันเป็นฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าตรวจเพราะว่าถ้าตรวจออกมาแล้วสูงปี๊ดนะแสดงว่าความเครียดในร่างกายเยอะมากๆคือณตอนนี้เครียดอยู่ แต่ถ้าค่านี้ออกมาน้อย น้อยแบบน้อยจนเกินไปอ่ะก็แสดงว่าอะไรเป็นภาวะหลังเครียดคือตอนที่เครียดร่างกายมันจะโหมกระหน่ำเลยในการสร้างฮอร์โมนตัวนี้ออกมาเยอะเพื่อต้านเครียดแต่พอถึงจุดหนึ่งร่างกายบอกว่าฉันสร้างไม่ไหวแล้วบ่ไหวนะก็จะตกลงทันทีและถ้ามันตกลงมากๆอ่ะมันจะทำให้ มันรวนเลยอ่ะทุกคนก็คือจากที่เมื่อก่อนจัดการ manage ทุกอย่างได้ก็เป็นแบบอยู่ดีวันหนึ่งคือปึ้ง manage ไม่ได้แล้วเมื่อก่อนเคยโฮทุกคนได้ตอนนี้คือ ทุกคนต้องโฮตัวเองเพราะฉันก็โฮตัวเองไม่ได้แล้วเหมือนกันอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยมันเป็นเหมือนภาวะเขาเรียกว่าต่อมหมวกไตล้าก็คือทำงานมาหนักมากจนตอนเนี้ยล้าไม่ไหวแล้วนะคะหมอก็จะมักตรวจนะค่าการอักเสบของหลอดเลือดด้วยเพราะอะไรคนที่เครียด หลอดเลือดมักจะอักเสบเยอะนะคะถ้าหลอดเลือดอักเสบเยอะ หลอดเลือดที่อักเสบเนี่ยนะมันก็จะทำให้ผิวหลอดเลือดขรุขระก็เดี๋ยวจะนำพาไขมันมาเกาะนะโลหะหนักมาเกาะนะแล้วก็เกิดเป็นพลาคเป็นแผ่นขึ้นมาวันดีคืนดีไอ้แผ่นตรงเนี้ยที่มันนูนเกาะหลอดเลือดหลุดปุ๊บเป็นไง หลอดเลือดหัวใจเฉียบพลันใช่ไหมเป็นหลอดเลือดสมองเฉียบพลันพวกเนี้ยมันก็อันตรายนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องลดการอักเสบของหลอดเลือดซึ่งเราต้องลดความเครียดนั่นแหละซึ่งหลายคนบอกว่าหมอผมลดไม่ได้หรอกความเครียดผมยังต้องโฮกิจการต้องทำยังไงนะคะจริงๆปัจจุบันนะมันก็มีตัวช่วยค่อนข้างหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มฮอร์โมนเพศนะถ้าผู้ชายเนี่ยเราเพิ่ม testosterone ฮอร์โมนเพศชายเป็นกลุ่มที่สามารถต้านความเครียดได้ เพิ่ม pregnenolone นะคะก็เป็นฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งที่จะช่วยเรื่องความจำด้วยแหละก็อยู่ในหมวดต้านเครียดเหมือนกันหรือใครที่ DHEA ต่ำไปแล้วนะก็สามารถเพิ่มได้นะคะรวมถึงการดูแลเกี่ยวกับหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดไม่อักเสบมากจนเกินไปกินให้ดี กินให้น้อยลดคาร์โบไฮเดรตนอนให้ไวนะคะแล้วก็พยายามออกกำลังกายเป็นตัววิตามินดริปนะคะนะล้างพิษบ้างเติมสารต้านอนุมูลอิสระให้ร่างกายบ้างลดสมองล้าบ้างเพิ่มเลือดไปเลี้ยงในสมองบ้างมีความเครียดนะถ้ารู้สึกว่ามันเริ่มมากเกินไปแล้วเนี่ยต้องหาทางออกนะอย่าปล่อยให้ร่างกายแบบเครียดจนถึงจุดที่แบบ ไม่ไหวแล้วร่างกายรับไม่ไหวแล้วก็ตุ้มขึ้นมาเลยนะอย่าให้เป็นแบบนั้นนะคะก็สามารถเข้ามาปรึกษากันได้นะคะถ้าใครมีภาวะปัญหานี้นะโดยเฉพาะผู้บริหารที่รู้สึกว่าหัวไม่ค่อยแล่นเลยคิดอะไรไม่ค่อยออกเพราะว่าบางทีฮอร์โมนมันตกไปเยอะแหละเพราะว่าเราเครียดนี่แหละนะคะ